ปุ่มใต้กล้องระดับ Bosch ปุ่มนี้คือปุ่มอะไร คลิปนี้เรามีคำตอบให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาตอบคำถามที่มีลูกค้าหลายคนสอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าปุ่มใต้กล้องระดับ Bosch ปุ่มนี้คือปุ่มอะไร คลิปนี้เรามีคำตอบให้ค่ะ ค่ะปุ่มนี้นะคะก็คือปุ่มไว้สำหรับดีดระบบ Auto Level ให้ทำงานค่ะ ส่วนใหญ่นะคะเราจะเจอปุ่มนี้ได้กับกล้องระดับรุ่นเก่าๆค่ะ แต่ในปัจจุบันนะคะจะไม่มียี่ห้อไหนที่มีปุ่มนี้แล้วนะคะ ยกเว้น Bosch ค่ะ ซึ่งยังมีปุ่มนี้อยู่ สาเหตุที่ต้องมีปุ่มนี้นะคะเมื่อก่อนนะคะก็จะเกิดการค้างของระบบ Auto Level หรือระบบชดเชยค่ะ จึงจำเป็นต้องเขย่ากล้อง ก่อนการใช้งานค่ะ แต่หลังๆมานะคะ ได้มีการพัฒนาให้ผลิตปุ่มนี้ออกมาใช้งาน เพื่อที่จะสะดวกเวลาที่เราใช้งานกล้องค่ะ เพียงแค่กดปุ่มนี้ 2-3 ครั้งนะคะ ตัวกล้องหรือตัวระบบชดเชย ก็จะสามารถทำงานได้ปกติค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือคำถามเกี่ยวกับการใช้งานกล้องสำรวจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ 033-013-494 ค่ะ หรือจะ add ไลน์เพื่อขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่ @ryi99 ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ